บ๊ายบายแล้ว เออ
สวยจังเลยวันนี้เมก วันนี้เมกาบางนาเปิด ครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่มีปิดเคอร์ฟิวไปก็วันนี้คือเปิดวันแรกนะคะ โอ้ขี่ร้อนไหมคะสโนว์ร้อนไหมคะ อ่าไปดูมุมอื่นดีกว่า ไปดูมุมอื่น อ่า โอ้โหแล้วเราก็จะไปสวนนะคะสวนอีเกียไปเดินเดินนำไปเลยค่ะสโนว์ ไปตรงไหนมั่งมีเสียงอะไรนะเสียงน้ำพุหรือเปล่า เสียงน้ำพุใช่ไหมคะ เดินไปเลยค่ะ ไปเลยโอ้โห สวนน้ำพุอุด สวนน้ำพุก็จะมีต้นไม้โหร่มรื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน ฝั่งนี้ก็เป็นสะพานเหมือนกันนะคะ ตามไม่ทันละ <laughs> อันนี้อะไรสโนว์น้ำอะไรเนี่ย น้ำสปริงเกอร์เหรอเนี่ยโอ้โหน้ำสปริงเกอร์เราเอามีแบบ เป็นสปริงเกอร์ไว้รดน้ำโดยอัตโนมัตินะคะตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ โอ้สโนว์ตรงนี้สไลเดอร์
ปีนขึ้นบนเลย
อ้าวสไลเดอร์อ้าวไม่ทันแล้วแม่ไม่ทันแล้วร้อนเปล่าวะ อ้าวสไลเดอร์นะคะโอ้โหอ่าขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลย ขึ้นได้ไหมคะอ่าขึ้นเลยโอ้โห มีสไลเดอร์ให้เด็กเล่นด้วยนะคะ ตรงนี้มันชันเปล่าวะ อ้าวนั่ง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 สไลด์ลงมาเลยวู้ โอเคไหม อ่าเข้าไปเลยตรงนั้นเข้าไปได้ไหมคะเข้าไปได้โอ้โหตรงนี้ก็มีที่ให้ปีนด้วยนะคะตรงเนี้ยมีที่ให้ปีนด้วยโอ้โหนี่มีสปริงเกอร์ด้วย เอาไว้รดน้ำต้นไม้ค่ะสปริงเกอร์ตัวนี้ อ่าไปโซนอื่นดูกว่าไป อ่าตรงนี้มีที่ขายของด้วยนะ อ่าน้องโนจะสไลเดอร์อีกไหมอ่า ถ้าไม่สไลเดอร์เราไปที่อื่นดีกว่าเราไปดูตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็มีทาง ทางขึ้นนะคะ อ่าขึ้นมาเลยค่ะ อ่า ตรงนี้ก็ขึ้นได้ทางบันไดขึ้นได้สองทางนะคะมีทั้งบันไดเรียบกับบันไดเป็นขั้นๆนะคะ อ่าโอ้ ตรงนี้ก็เป็นแบบ เป็นระเบียงชมวิวนะคะสวยมากเลยค่ะ โอ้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 ลงสิ
นี่กระเป๋าแม่อยู่ไหน
ระวัง ร่องนี้นะคะเด็กๆระวังร่องนี้นะคะอ่าตอนนี้เรามาถึงจุดข้างบนสุดแล้วนะคะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ โน่ ระวังนะตรงนี้ก็จะเป็น เป็นบันได บันไดแบบนี้นะคะ อ่าบันไดแบบนี้แบบเป็นรูๆนะคะไม่ลงไปนะคะตอนนี้เดี๋ยวรอก่อน รอ รอหม่ามี้ก่อน อ่า วันนี้น้องสโนว์ก็จะมาเดินบันไดโอ้โหบันไดสูงไหมน้องโนสูงไหมลองก้มมอง โอ้โหสูงเลยนะคะ สูงทีเดียว สูงมากๆเลยค่ะ สูงมากๆเลย <laughs> ไม่ทันนั่นไม่ทัน ต้อง วิว ไม่เสียวใช่ไหม
เราไปดูวิวนะใช่ไหมดูวิวตรงนี้
โอ้โหวิวตรงนี้ก็จะสูงนะคะ สูงเลย
เข้าไปใกล้ๆเห็น เห็นหน้า
กลัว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 
หันหน้ามาแล้ว กลัวไหม
อ่าพอแล้วค่ะอ่ะไป ไปตรงเลยไป
มาแล้วโอ้โห
โอ้โหโอ้ระวังระวังไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งค่ะไม่วิ่งเจ็บเจ็บ อ่ามาเลยค่ะ โอ้โห ทางนี้ก็จะเป็นทางจุดเชื่อมนะคะจะขึ้นห้าง
จะเริ่มแล้วนะ
พร้อมไหม พร้อม
พร้อม
กอดอกไว้
หนึ่งสองสาม สไลด์ลงมาเร็วๆหน่อย โอ้โห เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ อ่าขึ้นไปกับยายบ้าง
ระวังขาด้วย ระวังขา โอ้โหเก่งจังเลย อ่าขึ้นไปเลยติดใจนะคะรอบสองค่อยๆขึ้นนะคะ ขึ้นไป ติดใจน้องโนติดใจ
จะออกวะ
<laughs> เย้
อัน ฮะน้องสโนว์ก็จะสไลด์ลงมาอีกแล้วเอาขาหนีบขึ้นแม่ พับขาขึ้นเอาขาคาโนขึ้นตักแม่เออ อ่าไปลงมา ฮะ
ไม่กลัวไม่กลัวไปหนึ่งสอง เอาเอาขาเอาขา
หนึ่งสอง มาเลยหนึ่งสองสาม
ฮะ เดี๋ยวหัวเขาลง ขึ้นแล้วดูด้วยมีของบ้างลงหัวลงหัว เออมีมีอะไรอยู่บนหัวป่ะเออไม่มีอ่าป้าย อ่ามา โอ้โหทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างแล้ว ลงข้างล่างแล้วนะคะ อ่าแล้วมาถึง ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นจะอยู่ข้างล่างอีก ตรงนี้ก็เป็นจุดน้ำพุนะคะน้ำพุสโนน้ำพุใช่ไหมลูกน้ำพุ อ่ะไป
อ่าเดินไปทางนี้ดีกว่า นี่ เสียงวิ่งแล้วค่ะทุกคน
ปากกาโอเค เคสใหม่ยัง มาเดินมาเลยค่ะ <laughs>
เย้
คนเดียวมั่ง
บาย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 แล้ว เออ